สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่าน คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ก่อนที่จะไปวิเคราะห์มวยสัปดาห์นี้ขอย้อนกลับไปพูดถึงสรุปผลมวยช่องเจ็ด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทั้งสี่คู่ชกกันสนุกทั้งสี่คู่แถมคู่ห้าสามยกอีกหนึ่งคู่ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างไกรทองพียูผ้าใบกับพรนำโชค ส.พรหมิพัฒน์ ทั้งคู่สู้กันเบียดสูสีแต่มาขาดในปลายยกสาม ไกรทองสู้ในอาวุธออกได้คมกว่าพรนำโชคพยายามจะเดินจับใน แต่ก็โดนอาวุธสกัดของไกรทองไปหลายดอกออกอากาศวุบว่าเป๋ไป หมดยกสี่กลับมาสูสีอีกครั้ง จนมาถึงยกที่ห้าพรนำโชคพยายามไล่จับคอตีเข่า แต่ก็โดนเตะขวาไปหลายดอก ทำให้อ่อนแรงสู้แรงปะทะเหลี่ยมเข่าของไกรทองไม่ได้ ทำให้ไกรทองคุมเกมและชนะคะแนนพรนำโชคไปได้สำหรับคู่เปิดหัวรายการ คู่ที่สองสดบทเก๋าสดอยู่ที่หนึ่งสยามเก๋าอยู่ที่แก้วนาคา ขึ้นมายกที่หนึ่งยังไม่มีอะไรมากเป็นการวัดระยะวัดอาวุธ ท้ายยกดูสถานการณ์เหมือนหนึ่งสยามจะดีกว่า พอขึ้นยกที่สอง แก้วนาคาเริ่มออกอาวุธเข้าเป้าหนึ่งสยามก็ตอบโต้อาวุธเข้าหลายดอก กลางยกทั้งคู่แลกอาวุธมัดเท้าเข่าศอกกันสนุกไม่มีใครกลัวใคร ในจังหวะบุกศอกของทั้งคู่ต่างคนต่างโดนแก้วนาคาลงไปนอนนิ่ง กรรมการก็เก้เก้กังๆจะนับดีไม่นับดีหรือจะยุติการชกทำครึ่งครึ่งกลางกลางไม่เด็ดขาด การเสียเวลาทำให้แก้วนาคารู้สึกตัวขึ้นมาได้จะสู้ต่อแต่กรรมการโบกมือยุติการชกไปแล้ว ซึ่งเป็นการตัดสินที่ไม่เด็ดขาดของกรรมการถ้าจะสับก็สับแต่แรกนับก็นับแต่แรก มวยชกกันสนุกแต่กรรมการไม่เด็ดขาดไม่ใช่เก้อเก้อกังกังผู้ชมสับสนควรปรับปรุงอย่างยิ่ง มาดูคู่ที่สามรองคู่เอกเพชรมงคลพบเอกลักษณ์เป็นมวยคู่รักคู่แค้น ชกกันมาผลัดกันแพ้ชนะคนละสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า สองยกคู่ขี้สูสีแต่ยกที่สามเอกลักษณ์เริ่มออกอาวุธชัดเจนกว่าชกละเอียดกว่าสุดท้ายครบห้ายกเป็นทางด้านเอกลักษณ์ ที่เอาชนะคะแนนเพชรมงคลไปได้แบบขาดลอย มาดูที่คู่เอกเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ กับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องผู้ท้าชิง ตั้งแต่ช่วงเช้าชั่งน้ำหนักเป็นทางด้านแชมป์ที่น้ำหนักมาเกิน สองจุดสอง ปอนด์แต่ลดไม่ลงมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ทางด้านผู้ท้าชิงและทีมงานก็จะไม่ชกหากแชมป์ไม่ลดน้ำหนัก สุดท้ายทีมงานผู้จัดก็สามารถเคลียร์และตกลงกันได้โดยให้ทั้งคู่ชกกันนอกพิกัดแต่แชมป์จะเสียเข็มขัดเพราะน้ำหนักเกินลดไม่ลง ให้ทำการชกกันเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้เสียรายการ โดยมีข้อแม้ว่าหากผลการชกชนะแชมป์จะว่างทันที แต่หากผู้ท้าชิงคือสิงห์ดำชนะ จะได้ครองแชมป์รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ลักษณะเหมือนเคสของรถถังเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คู่นี้ทั้งคู่สู้กันสองยกแรกเป็นทางด้านของเพชรฤทธิ์ที่ออกอาวุธและคุมเกมได้ดีกว่า จับในสู้ในทางเพชรฤทธิ์อาศัยรูปร่างที่ใหญ่กว่าดูจะได้เปรียบ สิงห์ดำมีแข้งซ้ายที่ออกได้เข้าเป้าเบิ้ลแข้งซ้ายต่อยซ้ายได้หลายครั้ง กลางยกที่สามสิงห์ดำเดินออกแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้ายเข้าลำตัวต่อยหน้าได้หลายจังหวะแลกอาวุธชิงจังหวะกันไปมา ในยกที่สามสิงห์ดำอัดแข้งซ้ายเข้าลำตัวเพชรฤทธิ์เริ่มออกอาการหมดแรง ยกสี่เพชรฤทธิ์เดินจับในแต่สิงห์ดำก็สู้เริ่มสู้ในได้บ้าง ขึ้นยกที่ห้าเพชรฤทธิ์พยายามจะเดินจับในแต่ก็เดินไปเข้าร่องแข้งซ้ายของสิงห์ดำ สิงห์ดำคุมเกมเข้าป้าย หนังฉายม้วนเดิม สิงห์ดำเริ่มฉายยกที่สี่ ยกห้าคุมเกมชนะคะแนนเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่น สิงห์ดำคว้าแชมป์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไปครอง รับเงินรางวัล หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาท พร้อมเข็มขัดแชมป์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ย้ำแค้นเพชรฤทธิ์เป็นครั้งที่สามสำหรับคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลากหลายอารมณ์และหลายรสชาติของมวยไทยเจ็ดสี บทวิเคราะห์มวยของเราเข้าวินทั้งสี่คู่สำหรับสัปดาห์นี้ มาดูทั้งสี่คู่ในการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มีใครเจอใคร คู่ที่หนึ่งยอดกันช้างนครศรี พบกับเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสีพลัง พิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ คู่ที่สองเพชรสาม เพชรมวยไทยยิมพบกับ เด่นเมืองจันทร์ ปมงคลอิน พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่ที่สามคู่รองคู่เอก เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีอเล็กสิงห์มาวินป้องกันแชมป์กับเยี่ยมยุทธปมงคลอิน พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน พบกับเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเปิดหัวรายการ ยอดกันช้างนครศรีพบกับเพชรนพเดช ทวีศักดิ์เล็กสีพลังพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ มาดูที่มุมแดงยอดกันช้างนครศรี นักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นมวยประเภทอาวุธครบเครื่อง ฝีมือได้เข่าได้เป็นมวยขวา หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเก่าเกม ก่อนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์ตอนนี้ย้ายมาซ้อมที่ค่าย สิงห์มาวินเพื่อมาเพิ่มเติมเสริมอาวุธให้หลากหลายขึ้น สถิติสามไฟล่าสุด แพ้คะแนนมนพระรามสิบเพชรฉลูกัน แพ้คะแนนอเล็กยอดยุทธมวยไทย ล่าสุดชนะคะแนนคีเลียนพุ่มพันม่วงศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสีพลัง นักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาว ประเภทเดินเสียบเดินแทงดักเตะดักแทง สูงยาวเข่าดีซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรี สถิติสามไฟล่าสุด เสมอกับเพชรพอใจบ้าทุ่งหลวง ชนะคะแนนเพชรพอใจบัสทุ่งหลวง แพ้คะแนนเด่นเมืองจันทร์ปมงคลอินศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่หกเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มวยคู่นี้ประเภทฝีมือกับเข่ายอดกันเป็นมวยฝีมือ ก็ย้ายมาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินสำหรับค่ายนี้ชกที่เวทีช่องเจ็ดสีก็ถือว่า หน้าเสือแข็งโป๊ก ยอดกันก่อนนี้เป็นมวยเข่าล้วนๆเข่าในอาชีพ แต่ว่านี้ช่วงหลังก็พัฒนามาเป็นมวยฝีมือ อาวุธหลากหลายมากขึ้น ประเภทเปิดเกมได้ฝีมือได้ เข่าได้ ถือว่าครบเครื่องสำหรับยอดกัน ปัจจุบันย้ายมาซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ ร่างกายได้บำรุงมีโภชนาการที่ดีและวิทยาศาสตร์การกีฬา ร่างกายและจิตใจน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับ การฟิตซ้อมก็เชื่อถือได้แน่นอนสำหรับค่ายสิงห์มาวิน ส่วนคู่ชกเป็นเพชรนพเดชมวยเข่าสูงยาว ประเภทอ่อนนอกแข็งในโดนหนักๆ มักจะมีอาการออกโคลงเคลงให้เห็น ประเภทสูงยาวแต่ฐานไม่แน่น ฐานไม่ค่อยจะแข็งแรงประมาณนั้น มวยคู่นี้ฝีมืออยู่ที่ยอดกัน ประเภทสูงยาวเข่าดี อยู่ที่ทางด้านเพชรนพเดช คู่นี้จะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เท่ากัน มวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ยอดกัน ช้างนครศรี ชอบมวยจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูดีกว่า แต่แล้วพับแต่แล้วขา รูปร่างอาจจะเป็นรองอาจจะเล็กกว่า แต่ว่าความเป็นมวยฝีมือมวยดีกว่าเก่ากว่า การผ่านมวยก็ผ่านมวยดีๆกว่ามาเยอะ ซ้อมที่สิงห์มาวินค่ายใหญ่น่าเสือดี ถือว่าได้เปรียบหลายขุมสำหรับยอดกัน ส่วนเพชรนพเดชรูปร่างดูยาวกว่าแต่ว่าโดนหนักๆ โดนแรงๆอาการออกโคลงเคลง ต้นๆจะดูช้ากว่า ชอบที่ยอดกันช้างนครศรี วันนี้จะเอาชนะเพชรนพเดช ทวีศักดิ์เล็กสี่พลังไปได้ สำหรับคู่เปิดหัวรายการมวยไทยเจ็ดสีของสัปดาห์นี้นะครับ
มาดูคู่ที่สองรายการมวยไทยเจ็ดสี เพชรสามเพชรมวยไทยยิม พบกับเด่นเมืองจันทร์ ปอมงคลอิน พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ มาดูมุมแดงเพชรสามเพชรมวยไทยยิม เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาว ประเภทขวางเสียบขวางแทง สูงยาวเข่าดีต่อยหมัดฟันศอก กล้าแลกกล้าบวก บูดุดันหัวจิตหัวใจเกินร้อย ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยยิมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถิติสามไฟล่าสุด ชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยยิม แพ้คะแนนมนพระรามสิบเพชรฉลูกัน ไฟล่าสุดแพ้คะแนนอเล็กสิงห์มาวินศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายนที่ผ่านมา มาดูที่มุมน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์ ป.มงคลอินเป็นมวยรุ่นพี่ เป็นมวยฝีมือมวยขวา ประเภทสูงยาว เป็นมวยจังหวะสองดักเตะดักแทง หมัดศอกคมเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่า ซ้อมที่ค่ายมวยป.มงคลอิน จังหวัดบุรีรัมย์ มีคุณแป้งป.มงคลอินให้การสนับสนุน สถิติสามไฟต์ล่าสุด แพ้น็อกยกสองเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทย แพ้คะแนนสิงห์สุราชออุดอุดร ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรนพเดช นพเดชมวยไทยยิม ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อวันที่หกเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพชรสามเป็นรุ่นน้อง เป็นมวยบู๊เปิดเกมเชิงไม่สนชนลูกเดียว เดินเสียบเดินแทง แรงดีไม่มีตก เดินได้ต่อเนื่องทั้งห้ายก เป็นนักมวยที่ร่างกายแข็งแกร่ง ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์ยังไม่เคยชนะใคร ความเป็นมวยฝีมือมวย กระดูกมวยอาจจะเป็นรอง แต่ว่าจะได้ลูกขยันลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย การออกอาวุธก็ดูจะหลวมหลวมชงช่างไปหน่อย ระบบการป้องกันตัวก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าได้ลูกหนักแรงหมัด หมัดศอกหักโดนมีสิทธิ์นับน็อกได้เหมือนกัน ชกทุกไฟก็สนุกทุกไฟสำหรับเพชรสาม คู่ชกมุมน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์เป็นรุ่นพี่ เป็นมวยฝีมือดีดักเตะดักแทงหมัดศอกเก๋ากว่า แต่การยืนระยะไม่ค่อยดี สภาพร่างกายหน้าเสือจะเป็นรอง มวยคู่นี้ชอบไปที่เพชรสามอาวุธทีต่อทีโดนต่อโดนดูว่าสภาพร่างกายเพชรสามจะดีกว่า ต้นต้นหนึ่งสองสามฝีมืออาจจะเสียเปรียบ แต่ว่าพอท้ายท้ายสี่ห้าเดินบทเดินเบียดเข้าวงใน สภาพร่างกายหัวจิตหัวใจดูเพชรสามจะแกร่งกว่า ความมุ่งมั่นความกระหายในชัยชนะมีมากกว่า ตามสไตล์นักมวยต่างชาติเปิดเกมก่อนลุยก่อน หน้าเสือบรรยากาศดี เป็นมวยเดินมวยเปิดเกม มีโอกาสพลิกได้ตลอดเวลา ร่างกายแกร่งการยืนระยะดีกว่า ชอบเพชรสาม เพชรมวยไทยยิม ไฟนี้จะพลิกเอาชนะเด่นเมืองจันทร์ป.มงคลอินไปได้ในยกท้ายๆสำหรับคู่ที่สองของรายการ
มาดูคู่ที่สามมวยไทยเจ็ดสีเป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีอเล็กสิงห์มาวินพบกับเยี่ยมยุทธ ป.มงคลอิน พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ มาดูที่มุมแดงอเล็กสิงห์มาวิน นักชกวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลกรัม เป็นมวยอาวุธหนักแรง มวยขวาเป็นมวยไฟเตอร์ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเข่าในแข็งแกร่ง เป็นมวยฟอร์มสดซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน สถิติสามไฟล่าสุด ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรี ชนะน็อกยกสองธนูเงินเกียรติชัชนัน ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยยิม ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเยี่ยมยุทธปมงคลอิน นักชกวัย สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติสามไฟล่าสุด ชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เสมอกับบิ๊กบอสระนองมวยไทย ชนะคะแนนบิ๊กบอสระนองมวยไทย เยี่ยมยุทธเป็นมวยเข่าประเภทสูงยาว ขวางเสียบขวางแทงศอกระยะประชิดอันตราย สูงยาวเข่าดีรูปร่างนี่ใหญ่กว่า ซ้อมที่ค่ายมวยปมงคลอิน มวยคู่นี้สดเจอสดเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ อเล็กสิงห์มาวินเป็นเจ้าของแชมป์ เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรง กล้าแลกกล้าบุกอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยฟอร์มสดซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน หน้าเสือบรรยากาศดีมีครบทุกอย่างสำหรับทางด้านอเล็ก ในขณะที่เยี่ยมยุทธช่วงหลังก็ถือว่าสดแรงขึ้นมา เป็นมวยเข่าแข็งแรงมีลูกขวางหน้าป้ายหน้าดันแทง ไฟนี้ได้เปรียบรูปร่าง สำหรับมวยคู่นี้ชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวิน ดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่า มีนอกมีในอาวุธมวยดูหลากหลายกว่า นอกได้ในดีมีลูกหนักแรงบู๊ได้ฝีมือได้ ช่วงหลังถือว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ และที่สำคัญทีมงานสิงห์มาวิน ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี้จัดเต็มทุกไฟแพ้ยากมาก ไฟนี้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ไปหลายขุม เสียเปรียบอย่างเดียวคือรูปร่าง ชอบอเล็กสิงห์มาวินดูแข็งแกร่งกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเยี่ยมยุทธปมงคลอิน ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จ ชอบอเล็กสิงห์มาวิน คู่ที่สามรองคู่เอกในรายการ
มาดูคู่ที่สี่รายการมวยไทยเจ็ดสีเป็นคู่เอกนำรายการ วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน พบกับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์ พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มาดูมุมแดงวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ฉายาซ้ายไหลเรือไฟ เจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีคนล่าสุด เป็นมวยซ้ายซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรง ฝีมือจัดจ้านเก๋าเกม กลับมาภาคนี้ถือว่าฟอร์มกำลังสด พร้อมเจอตัวไหนก็ได้ในรุ่นเดียวกัน เป็นนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบแปด กิโลกรัม จากจังหวัดนครพนม สถิติ สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก สี่ เจเจ อพิมลศรี ชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกุมารดอยเพชรยินดีอากาเดมี่ศึกเพชรยินดี เมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงิน เด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์ นักชกวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม จากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ สถิติ สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนยอดอุดร บี เอส มวยไทย ชนะคะแนนหยกมรกตวสังประภัย ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรสยามจอพัสยากีฬาสยาม ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคมที่ผ่านมา เด่นเป็นมวยเข่า ช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมา ประเภทวงในแข็งแกร่งแข็งแรง ปล้ำรัดมัดตีในเหนียวหนึบ มวยคู่นี้เก๋าเจอเก๋า วัดกันที่นอกกับใน ซ้ายกับขวา วันชัยน้อยประเภทฝีมือมวยซ้ายอาวุธจัดจ้าน เก๋าเกมหลักเหลี่ยมสมองมวย ไอ คิว มวยดี ลูกหักลูกเททิ้งเก๋า ไฟนี้ถ้าวันชัยน้อยผ่านเด่นไปได้ มีโอกาสสูงที่จะไปเจอกับขุนศึกเล็ก ในขณะที่เด่นไฟนี้ต้องเป็นฝ่ายที่ลงทุน ต้องเดินเปิดเกมเข้าหา สู้วงนอกดูเสียเปรียบแน่นอน ต้องอาศัยวงในที่แข็งแกร่ง บทเบียดทำให้วันชัยน้อยยุบเหี่ยวให้ได้ ซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับการเจอกับจอมเก๋าอย่างวันชัยน้อย มีอาวุธสารพัดรอบตัว อาวุธออกได้เร็วและหนักแรงทุกดอก ต้องลุ้นท้ายท้ายสี่ห้าสามรับเด่น คู่นี้สดเจอสด เป็นมวยที่น่าดูมาก มีแฟนมวยบางท่านคอมเมนต์เข้ามาว่า คู่นี้ประกบหลุด เด่นไม่น่าถึงวันชัยน้อย นั่นก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่คิดว่าทีมงานผู้จัดดูแล้วว่าสู้กันได้สนุกถึงได้จัดให้มาเจอกัน คู่นี้จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่ากัน ชอบไปที่วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ชอบทางมวยซ้ายต้นต้นหนึ่งสองสามจะนำไปก่อน เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะแล้วพับเตะแล้วคา มีหมัดมีศอกคอยโต้คอยสวนตลอดเวลา เป็นมวยมีนาทีทอง ส่วนเด่นต้องลุ้นเข่าท้ายท้าย วันนี้ถ้าจับในไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน ชอบวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน อาวุธดูหลากหลายกว่า ซ้ายจัดจ้าน ซ้ายต่ำอาจจะทำงาน ไฟนี้ซ้ายไหลเรือไฟวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน จะเอาชนะมวยเข่าอย่างเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ไปได้ ทวนกันอีกครั้งมวยชอบอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งชอบที่ยอดกันช้างนครศรี นอกได้ในดีกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลังไปได้ คู่ที่สองชอบเพชรสาม เพชรมวยไทยยิม ความเป็นมวยอาจจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้ลูกหนักลูกขยันได้ลูกแข็งแรง หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย ได้บรรยากาศหน้าเสือในเวทีดีกว่า ท้ายๆจะพลิกเอาชนะเด่นเมืองจันทร์ ปอมงคลอินไปได้ คู่ที่สามชอบอเล็กสิงห์มาวิน อาวุธหลากหลายกว่า แข็งแกร่งกว่ากระดูกมวยเบอร์มวยหน้าเสือดีกว่า ดูได้เปรียบหลายอย่าง ไฟนี้จะเอาชนะเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน ป้องกันแชมป์มินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ แชมป์มวยไทยเวทีช่องเจ็ดสีไว้ได้ สำหรับรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสี และคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ ชอบไปที่วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ซ้ายจัดจ้าน ที่ต่อที่ดูหนักแรงและเร็วกว่า และทั้งหมดนี้ก็เป็นทัศนวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า ศึกรายการมวยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสี ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจ็ดสีมวยมันมวยไทยดังไกลทั่วโลกเจ็ดสีฉีกทุกความมันต่อยกันตู้แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอ เออเออเออ